อีก 2 วัน
อีก 2 วันฝากติดตาม Affair รักเล่นกล
ฝากติดตาม Affair รักเล่นกล
อ๋อมีได้ ละ
หนึ่งท่อนแทนใจถึงวันวิวาห์ท่อนเขียนเพลงนี้ค่ะคือจริงๆอ่ะมันเพลงนั้นมันก็หมายถึงวันทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าแค่รู้สึกว่าท่อนเนี้ยมันหมายถึงคนคนเดียวทั้งเพลงมันหมายถึงคนคนเดียวมัน impact มากท่อนนี้ของ เขียนเพลงนี้ ฉันเขียนขึ้นมาพูดแทนใจ ว่า ทุกที่ในใจฉัน นั้นมีเพียงเธอ เห็นไหม
คุณวันเหรอจริงๆเพลงเนี่ยเสียงเพลงเขาแต่งให้วันมันจะเป็นเนื้อเพลงที่ค่อนข้างเป็นของเพลงส่งถึงวันแต่มันจะมีท่อนหนึ่งที่หมีชอบส่วนตัวหมีรู้สึกว่าจริงๆเป็นความรู้สึกของเขาโดยชัดเจนเรารู้แต่ว่าเขาไม่กล้าพูดก็คือท่อนที่พูดว่าคือมันไม่กล้าพูดไปพูดคำว่ารัก
ใช่แล้วท่อนนี้หมีร้องด้วยค่ะ
ก็ได้แต่แต่งออกมาเป็นเพลงเพลงนี้
ใช่
ทุกความรู้สึก ทุกคำที่มีทำนองเหล่านี้มันคือของเธออย่างเงี้ย
เธอนี้
ค่ะอีก2วันนะคะพวกเราทุกคนก็จะได้รับชม Affair รักเล่นกลแล้วทางช่องวัน31 4 ทุ่ม 15นะคะวันที่30สิงหาคมนี้
ใช่ค่ะก็ดูออนไลน์ได้ที่ YouTube Change 2561 นะคะ ไม่กล้าพูดไปพูดคำว่ารักก็ได้แต่แต่งออกมาเป็นเพลงเพลงนี้